สัมภาษณ์ด้านหน้าเลยนะครับทนาย
ครับ ผมพาผู้เสียหายนะครับมา ดำเนินคดีนะครับ กับ นะครับทรชนนะครับ โดยอุกอาจนะครับอุกอาจโดยที่ ปืนจี้หัว เกิดอุบัติเหตุนะครับนี่คือการตอบแทนบุญคุณนะครับแล้วก็ ที่ร้ายกว่านั้นนะครับ น้องและคุณแม่ กลัวมากนะครับกลัวมาก สุดท้ายไปทางที่มีเซอร์ไพรส์กว่านั้น มีคลิป คลิป ผมใช้คำว่าอ้างตัว อ้างตัวเป็นตำรวจ สายสืบสืบเรียกสืบไม่สืบสายสืบเพื่อ ขอเคลียร์คดี เดี๋ยวในคลิปใช้ในเวลานานกันหลายนานอยู่ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องภัยสังคมอย่างยิ่งนะครับ ที่บุคคลคนหนึ่งเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปี ถูกข่มขืน ด้วยกระทำอุกอาจ บังคับให้ดูดกัญชา แล้วมียาเสพติด หลายชนิดผมใช้คำว่าหลายชนิดนะครับ ในเรื่องจริงนะครับในสังคมปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ เถื่อน นะครับ และยังมีการมาให้เคลียร์ ให้คุณแม่และน้อง เขายอมนะครับ ผมเขาติดต่อมาทางสายทางคุณนิกนะครับแล้วก็ติดต่อผ่านมาทางผม ผมก็ต้องดำเนินการนะครับแล้วผมก็เมื่อคืนนี้มีเวลาน้อยมากนะครับผมก็ได้โทรหาคุณแม่ เพราะก็ยังมีมีหลายๆท่านก็ เฟซมาหลอกมาโทรมาผมก็ขอร้องเลยนะอย่าเลยครับให้สำคัญจริงๆขอให้เป็นของจริงเถอะผมช่วยนะครับแล้วช่วยผมไม่ได้ช่วยแค่นี้ ผมช่วยถึง สอบสวนชั้นตำรวจผมช่วยถึงเป็นโจทก์ร่วมทางอัยการผมช่วยจนทำคดีเสร็จไม่พอใจผมอุทธรณ์ต่อไม่พอใจผมฎีกาต่อแล้วผมทำอาญาปนแพ่งทำมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งโดยไม่เอาตังค์สักบาทผมช่วยจริงนะช่วยจริงผมของจริงนะครับแล้วมาคูมาคูผมไม่ได้ครับทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับนะครับเพราะว่าผมของจริงแล้วผมช่วยคนจริงๆไม่มีอะไรที่ต้องได้เลยนะครับสุดท้ายนี่น้องนี่น่าสงสารมากนะครับนี่เขาก็ไม่กล้า เขากลัวเขากลัวบอกว่าออกสื่อ ผมบอกว่าไม่ต้องกลัวครับ ผมไม่ได้เอาสื่อมาหากิน เพราะพี่ผมได้พี่สื่อมวลชนหลายๆคดีที่ผมจบได้หลายๆคดีเพราะพี่สื่อมวลชน นะครับสื่อมวลชนเห็นว่าพี่ๆน้องๆเป็นประโยชน์เขาจะมาออกสื่อเองนะครับผมเลยน้องเขาเดี๋ยวลองน้องเขาสัมภาษณ์นะครับนะครับถ้าท่าน
ถามทนายนี่เหตุเกิดเมื่อไหร่ท้องที่ไหน
อ่าน้องน้องเหตุเกิดที่ไหนลูก
เกิดที่ห้องเขาค่ะ
ห้องเขาที่ไหนลูก
เออโซนค่ะ
เข้ามาลูกเข้ามา
ขยับมาข้างหน้าหน่อย
อ่า
เดี๋ยวขอพี่ขอไล่ไทม์ไลน์นะคะว่าวันที่เกิดเหตุคือวันที่เท่าไหร่
อ่าได้ ถือถือให้ลูกถือถือถือให้ลูกโอเค
วันที่สองค่ะ
เมื่อช่วงเวลาประมาณกี่โมง
สองสามทุ่มค่ะ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่คะ
ตอนแรกไปนั่งเล่นกับน้องค่ะ
น้องสาวหรือน้องชายลูก
น้องสาวค่ะ
น้องสาวครับ
หลังจากนั้นเกิดอะไร
เขาบังคับให้ดูดกัญชาค่ะ
แล้วตอนนั้นก็คือเราอยู่ในห้องหรือว่าเราอยู่ข้างนอกคะ
อยู่ในห้องค่ะ
ในห้องตอนนั้นมีกี่คนคะที่อยู่ในห้องด้วย
มี
ผู้ชายกี่คนลูก
ตอนแรกตอนที่อยู่ข้างบนมีผู้ชาย ห้าสี่ห้าคนค่ะ
แล้วมีเราเป็นผู้หญิงคนเดียวหรือเปล่า
ไม่มีน้องเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ น้องที่ไปด้วย
ก็คือผู้หญิงสองแล้วก็ผู้ชายห้าใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการขู่บังคับให้เรามีการดูดกัญชา
แล้วมียาอย่างอื่นด้วยไหมลูก
ใช่เขาล็อกกุญแจ เขาล็อกกุญแจมือหนูค่ะ
นี่รอยกุญแจมือนะครับ
ใช้กุญแจมือ
กุญแจมือล็อก
แล้วหลังจากนั้น
ได้มีมี
แล้ว
แล้วหลังเกิดไงครับเล่ากันลูก
ก็ โดนเขาลากตัวลงไปข้างล่าง แล้วก็ เขาก็เอาน้องไปด้วยตอนแรกแล้วทีนี้เขาก็ให้น้องออกมาจากข้างนอก
เขาดูวิธีใดเอาน้องออกมาครับ
เขาเอาปืนจี้น้องเอาปืนขู่น้อง
แต่ออกไปข้างนอกแล้วเขาทำอะไรหนูลูก
เขาก็ข่มขืนหนู
หนูเต็มใจไหมลูก
ไม่ค่ะ
หนูขัดขืนเขาไหม
ขัดขืนค่ะ
เราสู้เขาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวเขาทำอาชีพอะไรยังไงอะครับ มีอาวุธปืนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาล็อกกุญแจมือหนูสู้เขาไม่ได้ค่ะ
ก่อนหน้านั้นคือเรารู้จักกับผู้ชายคนนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นในฐานะเพื่อนใช่ไหม หรือว่าคนรู้จัก
เป็น รุ่นพี่คนรู้จักรู้จักแบบผ่านๆนะคะ
แล้วเขาเขาหนูช่วยอะไรเขาก่อนหน้านั้นนะครับ
เขารถล้มอะค่ะ หนูก็อยู่ข้างเขา
แล้วหนูก็ช่วยเขาทำไง
ก็เรียกรถพยาบาลตามเมียเขาคือช่วยเขาทุกทางค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมนี้ก็คือครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่เขาเริ่มก่อเหตุกับเรา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไม่ขอลงรายละเอียดเนาะอะไรเงี้ยว่ามัน
เขาจะร้องไห้น้อง
ลงรายละเอียด
คือตอนนี้
ให้ทนายเป็นคน
น้องร้องไห้
ทุกวันนี้หนูขอถามเลยคือว่าว่า
เล่าดีกว่า ให้ให้ทนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สบายใจ
ถ่ายทอด
เดี๋ยว
ที่อยู่สามคนเป็นยังไงบ้างคะแม่
เขากลัว ว่าจริงๆน้องเขาเขาเขามีลูกที่แบบซึมเศร้าอยู่แล้ว ทุกตอนนี้แม่เป็นห่วงเขา น้องเขาโดนขู่ขู่ว่าถ้าไปแจ้งความอะไรเนี่ยเขา โดนแน่
เขาบอกว่าจะทำร้ายหรือว่า
เห็นบอกเขามาเยาะเย้ยถากถางเราด้วยจริงไหมฮะ
ครับ
อืมก็มีเพื่อนเมียเขาโทรมาแต่อันนี้แม่ไม่ได้ไม่ได้ยินหมดนะแม่ไม่ฟังหมดเขาบอกว่าเอ่อน้องอ่ะไปอ่อย แม่ได้ยินนิดเดียวแม่ก็เดินหนีแม่ไม่ฟัง
เมียเขามาด่าด้วยนะฮะ ภรรยาเขามาด่าว่านี่อ่อย
เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้แม่ไม่ได้ยินเขาพูดมาแต่ว่าถามว่าให้แม่รู้จักเขารู้จักคนนี้ไหมแม่ไม่รู้จักแต่แม่รู้แค่ว่าเป็นเป็นวัยรุ่นที่ อยากให้มีปัญหาแม่ก็กลัวแม่ไม่อยากออกสื่อไม่อยากออกไปไหน เลย เพราะแม่รู้ว่าชีวิตของแม่จะอยู่กับน้อง
เกิดเหตุการณ์นี้เขาได้มีการมาขอโทษแม่ที่บ้านไหมคะ
เขาโทรมาว่าไงลูกเขาโทรมาว่าไงเมื่อวานเขาโทรมาไง
อืม
เขาเขามีตำรวจโทรมาหา
ไม่ไม่ไม่คือเขาคือ คือแม่แม่จะได้รู้จากจากเพื่อนของเพื่อนที่รู้เขาบอกว่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บ
รู้ว่าอ๋อน่าจะไปขอขอเคลียร์ขออะไร ทีนี้ ตำรวจที่ที่เขารับเรื่องเขาก็บอกว่า อ๋อเขาอยากจะมาเคลียร์มาอะไรกับแม่วันเสาร์คุณแม่ว่างไปไหมแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ไป แต่อันนี้แม่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะคุยกันยังไงหรือคุยอะไรกันยังไงเพราะแม่ไม่รู้จริง
แต่แม่คิดว่าว่าเป็นตำรวจจริงหรือว่าเป็นการแอบอ้างคะแม่
แต่แต่ปัญหาคือตอนนี้เรายังออกหมายไม่ได้เพราะว่าน้องเขายังรอรอเอกสารจากโรงพยาบาล เพราะว่า
เหตุเกิดเมื่อไหร่ฮะเนี้ย
อ๋อเหตุเกิดวันที่สองใช่ไหมคะแต่ทีนี้
สองเมษายน
ใช่ค่ะ
ของที่ไหน สอนออะไร
ร่มเกล้า
ตรงเก้า เสร็จแล้วคดีเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
อ๋อ
มีความคืบหน้าไหม
ก็คือยัง ลงบันทึกไว้ค่ะแต่ว่าของคุณแม่นี่เขาบอกว่าขาดเอกสารจากที่ที่หมอหมอ
ประกอบอ่าเอกสารตรวจ
ใช่ค่ะประกอบ ค่ะคือได้เอกสารพวกนี้เขาก็จะออกหมายให้เขาพูดอย่างนี้นะคะ
นะครับ
สองเมษายนหรือสองพฤษภาครับคุณแม่
สองเมษาสองพฤษภาสองพฤษภา
เมษา เดือน สองพฤษภา
ใช่ค่ะเพิ่งเกิด
เกิดเนี่ย
ที่
ความตั้งใจของคุณแม่ค่ะที่จะมากองปราบในวันนี้
ถามว่าแม่กลัวไหมแม่กลัวกลัว กลัวทุกอย่างกลัวว่าแม่ไม่ได้
รับความเป็นธรรมนะฮะ
แล้วก็แม่ก็กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายน้อง
เหตุผลที่เรากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องคนที่อ้างตัวว่าเป็น
คือครับ ตำรวจมาขอเคลียร์ครับ
สายสืบ ตกลงเป็นสายสืบหรือว่า
ใช่แต่สืบเขาเขา
หรือเป็นตำรวจสืบสวน
เขาเขาอ้างอ้างเขาเป็น
เขาอ้างเป็นสายสืบใช่ไหม
อ่าใช่มีอัดมีอัดเทปอยู่ผมส่งคลิปให้ครับ
อ่าเสียงนี้อาจจะไม่ใช่ตำรวจก็ได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้แต่เขาโทรมาเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
อ่า
ครับ
เขาขอเคลียร์ใช่ไหม
ครับ
อ่า
โอเคคดีนี้เคลียร์ไม่ได้ครับแม้กระทั่งไม่ว่าข่มขืนหรือไม่ข่มขืนก็ตาม
อายุผู้เสียหายไม่ไม่เกินไม่เกินไม่เกินไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้
สิบห้า ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการมาที่กองปราบเนี่ยต้องการให้กองปราบช่วยอะไร
ครับร้องขอความเป็นธรรมเพราะช่วยให้กองปราบมา ช่วยดูแลแล้วช่วยทำคดีให้หน่อยเพราะว่าอะไรไหมครับคดีนี้อิทธิพลครับเพราะว่ามีการข่มขู่และมีการเยอะเยาะเย้ยจากภรรยาผู้ผู้ต้องหาว่าเนี่ยไปอ่อยเหยื่อไปเลยมาถักถางสารพัดแล้วก็โดยที่มีตำรวจมาขอเคลียร์
ดูคดีนี้เพราะ
โทรมาบอกว่าใครสืบขอเคลียร์ขอบางอย่างโทรมาคุยทางนี้หลายนาทีพอสมควรจนจนเขาบอกว่าไม่ได้ละปล่อยไว้ข้างหน้าเขาความปลอดภัยเขาก็ไม่มีคดีเขาก็กลัวต่างๆผมก็เลยเลยประสานทางคุณนิกมาแล้วก็ทางทางผมทางผมเลยดำเนินการวันนี้เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือรอยนิ้วมือรอยต่างๆเขามีมีรอยบาดแผลเขาร่องรอยแล้วก็มีคลิปเสียงที่เบอร์โทรศัพท์เขาด้วยเดี๋ยวก็เช็คเช็ครู้ว่าเบอร์ใคร
พี่ทนาย คลิปตรงนั้นอธิบายหน่อยว่ามันมีใจความการสื่อสารของข้อความยังไง
ได้ได้ผมมีเลยครับมีเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวแป๊บเปิดเลย
อ่าพี่ทนาย
ครับผมผมเปิดได้เลยครับ
เบื้องต้นก็คือผู้ปกครองโทรเข้ามาหาผมนะครับ
ได้อ่าได้โทรหาอ่านิกนิก
แล้วผมก็แนะนำว่าถ้ามีคนโทรเข้ามาให้อัดคลิปก็ไม่ทันขาดคำนะครับก็มีสายโทรเข้ามาจริงๆครับผู้ปกครองก็เลยอัดคลิปไว้
อ่า
ตอนนี้นะครับระหว่างที่
อ่า
ผมก็ถามผู้ปกครองว่าการไปรักษาตัวเนี่ย สอนอได้ออกไปรักษาตัวแล้วส่งตัวไปที่สิรินธรผู้ปกครองไปตรวจร่างกาย สิ่งหนึ่งครับผู้ปกครองไม่มีเงินจะชำระค่าตรวจร่างกายตรงนั้น ต้องโทรกลับไปกู้หนี้ยืมสินเข้าไปตรวจ นะครับตอนนี้คุณหมอจะนัดอีกทีวันที่เก้าสิบเอ็ดเพื่อที่ต้องไปรับผลนะครับ
ครับนี่นี่ครับตัวอ่า
เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากไว้ด้วย
แม่ก็อ่านเพราะว่าคุณแม่ก็คิดเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วคุณแม่ไม่รู้เรื่องอะไรคุณแม่ก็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 คือค้นหาทุกวิถีทางที่จะช่วยลูกและช่วยตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยว่าถ้าเราไปแบบไม่รู้อะไรเลยเราก็คือแบบ เออแม่ก็ต้องหาวิธีช่วยเหลือตัวเองแต่ตอนนี้คุณแม่กลัวความปลอดภัยเพราะถ้าเขากล้าขนาดนี้กล้าเดินขึ้นโรงพักขนาดนี้แสดงว่าเขาก็มี ใช่
นี่เป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะว่า วัยเด็กวัยโจอายุยี่สิบเป็นวัยรุ่นแถบบริเวณนั้น ก็ใช้ได้ใช้อาวุธปืนเข้ามาจี้หัว แล้วในบ้านเช่าแห่งนั้น มีทั้งปืน แล้วก็หลายกระบอกนะฮะแล้วก็มี ยาเสพติด นอกจากกัญชาแล้วมียาอื่นด้วยใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก
ค่ะ
จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับแล้วเขาเขาก็ได้บังคับให้เด็กเสพด้วยทั้งนั้นที่เด็กอายุสิบห้านะครับแล้วเด็กผู้หญิงอีกคนก็อายุเท่าหนูเท่าหนูใช่ไหมลูก
สิบสี่สิบห้าค่ะ
สิบสิบสี่สิบห้านะครับต่างๆแล้วบังคับกระชากลากถูออกไปแล้วที่ใส่กุญแจมือแล้วก็กระทำชำเราคือแล้วก็ปืนจี้ด้วยคือถือว่าทำอุกอาจมากครับและยังมามีหน้ามาให้คนโทรมาเคลียร์อีกมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดช่วยเช็คหน่อยว่าถ้าเป็นตำรวจจริงต้องให้ออกราชการครับ เพราะถือว่าทำอย่างนี้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับต้องไม่ให้อยู่นะครับ ดูข้อมือยกมือหน่อยลูกโทษที ส่งให้ลูก โทษนะลูก
มีตรงนี้ตรงนี้
เออ ตั้งค้างค้างไหมลูก
ค่ะ
อีกทีทีขอโทษนะลูกเออตั้ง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 มันนี่เออไม่ไม่ลูกนี่โทษโทษนะลูกเออตั้งนี้ลูก เอาสองแขนไหมแขนเดียวสองแขนลูก
มีข้างเดียวค่ะอีกข้างหนึ่งเขาผูกไว้กับเขาค่ะ
อ๋ออ๋อ
วันนั้นไปสองคนโดนข่มขืน
แล้วแล้วเขาผูกมืออย่างนี้เหรอ
ค่ะ
เขาผูกติดกุญแจมือหนูอะลูก
ใช่ตอนแรกเขาผูกไว้ด้านหลังหนูอย่างเงี้ย
ก็ตอนอ๋อตอนแรกไพ่หลังก่อนไพ่หลังทำมือได้ลูก ไพ่หลังอ๋อไพ่หลังก่อนแล้วแล้วหลังเขาแกะมาเพื่อมาผูกกับมือเขา
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้หนูหนีอะลูก
ใช่ค่ะ
แล้วข่มขืนก่อนหรือล็อกกุญแจมือก่อนนะ
เขาล็อกกุญแจมือก่อน
ล็อกกุญแจมือก่อน
เห็นไหมใครถามอะไรอีกที่ถามก็เชิญเข้าพบพนักงานสอบสวนนะ
ครับ
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องสอบสวนสหวิชาชีพ
ครับใช่ใช่นักจิตวิทยา ไปเข้าทางไหนทางนู้นป่ะ
อันนี้ครับประตูนี้แล้วครับ
เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาค่อยๆเลี้ยว ช้าๆเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวจะส่งให้ครับ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวส่งให้เลย
มาได้เลยครับ
ครับขึ้นเลยขึ้นเลยเดินมาเดินมาขวามือ ผมมากครับพี่ พี่ครับเดินครับ เอาลูกเข้ามา